ใจวันนี้ผมจะเป็นการอัด Broken Bone ใน Roblox ซึ่งทุกคนเห็นคลิปที่อยู่ในมือของผมตอนนี้นะครับ
เอ่อ Broken Bone ครั้งแรกของผม
ใช่นั่นแหละ ซึ่งผมจะรอพวกคุณไปดู
โอ้ สวัสดีครับ นี่จะเป็นการอัด เอ่อ Broken Bone ครั้งแรกของผม งานดับเพลิงไม่รู้เหมือนกันเขาตั้งชื่อให้มันเป็นงานดับเพลิงทำไมทั้งที่ ใช่คุณก็น่าจะรู้แหละ มันเป็นลูกโป่งมันลุ้นโง่ ขึ้นไป แล้วก็ลงมา ขยับไปอีก เปิดแดด อืม เด้งขึ้นไปเหมือนเดิม โอเค อย่างนั้นแหละ โอเค ลึบ ลึบ โอเค นี่จะเป็นคลิปวิดีโอโคตรสั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไป